มาเปลี่ยนเนี่ย ตัวคิ้วหมดเลยนะครับเพราะเป็นผ้า อย่างพระราชาเป็นหลักผ้าก็ไม่ดี กินหมดเลยถ้าคงเลยแล้วนะที่ว่าแพ้ก็เดียวแหละทั้งสามเป็นหลักฐานแล้ว ที่ดูนะครับลงท่านไปห้องน้ำก็เดี๋ยวท่าน ไปแล้วรีบมา วิธีการการท่านมาสมมติว่าเริ่มบ่ายโมง ตรงประมาณนี้นะครับ บ่าย 2 โมงกว่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวละหมาดวัดขาดแน่เลยฝน เตรียมเลยใช่ไหม คุณท่านที่ไปห้องน้ำนะครับที่ตอนนั้นคุณท่านไม่ต้องใส่แมสนะ ไม่ต้องสวมแมสนะครับถอดแมสออก ครับทีนี้เราก็เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ 100% พระพุทธเจ้าที่ราชการมาอยู่ในโรงหานะครับเป็นคนขึ้นสงเลยนะครับ เพราะว่า น่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน10 นาที พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ประเด็นนี้นะครับก็มี คือถ้าสำนักพระราชวังเรียกกองพระพิธี ทีนี้กรมการศาสนาก็แบ่งส่วนกลางมาเป็นกองศาสนพิธีนะครับ อย่างนี้ แต่ก่อนจะเป็นกองสาธารณธรรม ทีนี้ก็ ตั้งเป็นกอง ศาสนพิธีนะครับที่นิมนต์พระสงฆ์มาเกี่ยวกับงานพิธีต่างๆนะครับ ครับขณะนี้นะครับท่านผู้เล่นของจากอาคารของเรารับรองไว้นะครับสักครู่นี้จะขึ้นมาศาลาโอ้ใส่แล้วนะครับ ครับนี้ก็มีพระเถระชั้นผู้ใหญ่นะครับพระเถระชั้นผู้ใหญ่ไป ถวายการต้อนรับท่านเจ้าคุณเดชตรงหน้าศาลา นะครับตอนนี้ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ การที่มนต์ยืนขึ้นครับมนต์ยืนขึ้นและประนมมือ